วัดอุภัยราชบำรุง ชื่อเดิมภาษาเวียดนามคือ วัดคันเวิน ภาษาไทยอ่านว่าคันเวินตื่อ เป็นหนึ่งในบรรดาวัดเวียดนามสมัยแรกในสยาม ถูกสร้างขึ้นโดยชาวเวียดนามอพยพในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด รัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง ได้ดำได้พระราชทานที่ดินให้ชาวเวียดนาม ตั้งชุมชนในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งการอำนวยความสะดวกในการก่อสร้างวัดเวียดนามสมัยแรกหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎสมมติเทววงศ์พงศ์อิศวร ทรงผนวดอยู่นั้นจึงโปรดให้นิมนต์องค์หึงเจ้าอาวาสวัดคันเวินมาเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดหลายครั้ง พร้อมทั้งถวายวิสัชนาเรื่องศาสนาพุทธฝ่ายมหายาน ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ จึงได้ พระทานพระราชทานนามสมณศักดิ์องค์หึงเป็นพระครูคณานำสมณาจารย์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายอนัมนิกายในประเทศไทย วัดคันเวินเป็นวัดที่ได้รับ พระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์สองพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามว่าวัดอุภัยราชบำรุง มีความหมายว่าเป็นวัดที่ได้รับ พระบรม ราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์สองพระองค์